อ่าสวัสดีครับ ใครที่ต้องการร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกที่คือโคตรอร่อยโคตรเข้มข้นนะฮะร้านนี้เลยแล้วมีข้าวขาหมูด้วยนะฮะข้าวขาหมูก็อร่อยแต่ผมยังไม่ได้ลองนะฮะแต่ที่ผมลองไปแล้วคือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนี่คือสุดยอดฮะผมลองเส้นเล็กกับเส้นบะหมี่นะแต่ผมชอบเส้นเล็กมากกว่าร้านนี้จะมีข้อเด็ดคือวิวที่ดีมากๆเห็นไหมฮะอืมสุดยอด แล้วก็จะมีแคบหมูอย่าลืมลองด้วยนะฮะแคบหมูนี่คือแบบอือหือเห็นชิ้นใหญ่ๆแต่โคตรนุ่มนะฮะแล้วเนี่ยหมูไม่ต้องกลัวครับตุ๋นได้นุ่มสุดๆนะฮะรสชาติเข้มข้นโคตรๆนะฮะแล้วก็มีผักให้ฟรีด้วยนะ ส่วนแผนที่แผนที่นะคะให้ใส่สะพานพระนั่งเกล้าอยู่ฝั่งตรงข้ามฮะหรือใส่ร้านก๋วยจั๊บป้าต้อยก็ได้ฮะหรือร้านบ้านนายเอกข้าวเตี๋ยวต้มยำก็ได้ฮะลอง search Google Map ดูฮะเจอแน่นอนครับนี่ครับโอ้โหคือหมูสุดยอดนี่แคบหมูสุดยอดมากๆชิ้นใหญ่แต่มันแบบกินง่ายอ่ะย้ายใส่ฟันปลอมกินได้อะครับคือดีมากๆเป็นร้านหนึ่งที่อยากให้แนะนำครับเริ่มต้นห้าสิบบาทฮะใส่หม้อดินอย่างเงี้ยหกสิบบาทนะฮะโอ้โหไปเลยแล้วคุณจะติดใจฮะเวลาเปิดคือสี่โมงครึ่งตอนเย็นนะฮะปิดห้าทุ่มนะฮะนี่มีผักฟรีด้วยแล้วก็น้ำบริการตัวเองนะฮะน้ำแข็งฟรีแต่ว่าน้ำโค้กกับน้ำเปล่าไม่ฟรีนะฮะแล้วลองกันไปครับเป็นร้านหนึ่งใกล้บ้านผมที่ผมอยากแนะนำเนาะ